ครับก็เป็นการทดสอบของหัวข้อโครงการอะไรนะครับ ประชุมสัมมนาโครงการ22654 2564ครับก็หน้าที่3นะครับในการทำแบบสอบถามนะครับ ก็ใส่ว่าเป็นหัวข้อแรกเพศนะครับตอนที่1นะครับชายนะครับก็เพิ่มรายการเข้าไปนะครับ หญิงนะครับหญิง ก็เพิ่มรายการเข้าไปแล้วก็เพิ่มหัวข้อครับปั๊บนี่ครับก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ ต่อไปด้านสมมติด้าน สมมตินะครับด้านการ บริหารด้านสถานที่ก็ได้ด้านสถานที่นะครับสถานที่ก็รายการ ด้าน รายการการทำงาน บริบท สถานที่ ความพอเพียงความพอเพียง ของอุปกรณ์กันนะครับ ขออนุญาตนะครับ เสร็จแล้วผมก็คลิกเพิ่มด้านครับ นะครับ ก็ขึ้นมาแล้วนะครับผม บริบทสถานที่นะครับ ตรงนี้เสร็จนะครับ ก็ได้อยู่นะครับท่านอาจารย์ครับผม